83ออกไหม ออกเอาแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลนะครับตอนนี้เราอยู่กับน้องปันปันนะครับบอกถาม
เลขออกอะไรลูก ฮะ83ออกไหม ออกเอาแล้ว เอาแล้ว ออกอะไรนะลูก ฮะ ออกอะไรนะลูก เอาลุงเก็บให้เอาอะไรเอา เลขออกอะไรลูก
ไม่ว่าอะไร
83บอกว่าออกฮะ เลขอะไรนะ83ออกไหม ออกเอาแล้ว83 83น้องอะไรนี่
น้องก็ฟังครับ
น้องปังปัง มาจากไหนครับ
มาจากกาฬสินธุ์นี่แหละครับอำเภอนาคูครับ
มาจากกาฬสินธุ์ โอ้เพื่อนอาคูนี่บ่ โอ้หน้าตาน่ารักแท้เลขออกแน่ไหมลูกตัวนี้ ออกไหม ออกเอาแล้ว เอาแล้วนั่นละน้องชื่ออะไรนะผู้ชายน้องอะไรลูก
น้องอะไร
น้องอะไรลูก มาใกล้ๆลุงนี่เลขออกอะไรลูก
มานี่เร็ว
เลขออกอะไร
เลขออกอะไรครับ
เลขออกอะไรน้องปัง ฮะ
เลขออกอะไรครับ
เอาออกไหมเลขอาจารย์นตรีออกไหม
เลขอาจารย์นอตตี้ออกไหมออกไหมครับ
ฮะ ไม่ออกเอาแล้วอันนี้ต้องตัดอันนี้ต้องตัด พี่จะพิจใจไหมเนาะ เรียกอาจารย์นอตตี้ออกไหม ออกว่ะโอ้โหแน่นอนแน่นอน แน่นอนเดี๋ยวเราไปเขย่าไว้ <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวเราไปดูใบไม้นำโชคดีกว่าวันนี้จะให้เลขอะไร เอา ออกว่ะเอาอีกแล้วออกอีกแล้วเนี่ยเราออกอะไรชัดๆอีกทีดิ บอกพ่อดิเลขออกอะไรลูก
ออกอะไร ออกอะไร
เลขออกอะไรนะ เลขออกอะไรนะลูก
ไม่พูดแล้วครับ
ทีเดียวแค่นั้นเนาะบอกว่าออกก็ออกกันเนาะเออแน่นอนแน่นอนถ้าออก83เดินหาลุงไงเด้อ เดินหาลุง แล้วลุงจะให้ตังค์ไปซื้อขนมเอาไหม เอา <laughs> เลขออกอะไรกัน เลขออกอะไร เลขออกอะไร
ออกอะไร
83หรืออะไร83มาลูก ออกเอา เถอะเอา ไหนไม่หล่นบ่ หล่นมาอะไรนี่ หล่น เลขอะไรดูดู เอา
อันนี้เจ็ดเฉยๆ
7เอา7อะไร78แล้วเนาะ เอาดูดิดูดิดูชัดๆดูเองเลยดูเองเลยผมดู
780 7เนี่ย
นั่น
อันนี้8นี่0
เอา780นั่นไงนั่นไงอู้ชัดแจ๋วเลย เอาคุณแม่ดู
จ้าดูเลยจ้า
ชัดไหม เลขอะไร
เลข780
780ตัวไหนเอาชี้ดู
อันนี้7
อู้78อู้ชัดเลยครับนี่ เอาจริงๆดินี่
เอาคือจริงๆยัง
ดูยังแม่ดูยัง นั่น780โอ้โห
ตานี่ก็สวย
ไหนทางนี้สวยกว่าบ่
นี่ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละ ตัวเดียวกันเลย
เอาทางนี้ชัดกว่านะนี่ ไม่รู้เนาะ เห็นเหมือนเราไหม780ยืนยัน ชัวร์
ยืนยัน087
เฮ้
<laughs> เย้
เฮ้ ไต่เข้าโกอย่างเดียวเลยเนาะ
เจเขาโกเขาโก ยกไข่อยู่หันก็แม่นตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้บ่
จ้ะ
ล่นลงมา ในตักเลยบ่
ล่วงไข่ล่วงไข่
780เลยครับนี่เห็นไหมชัดๆเลยครับนี่เอาอีกแล้วมาจากไหนคุณแม่
อ่ะมาจากไข่นี่มาจากใบไม้นี่แหละ
มันแฮดมันขอนแก่นบ่
จ้ะ
ขอนแก่นโอ้ขอนแก่นมาขอนแก่
ไก่ด้วยนนสมบูรณ์บ้านแฮด
บ่
จ้ะ
ไกลบ่
ไก่
มารางวัลที่หนึ่งเลยเนาะ
จ้ะ
ครั้งแรกวันนี้มานี่
ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองเอาเลย
เอาแล้ว เอาอีกแล้วครับใบไม้ร่วงอีกแล้วครับ780เอาครูหลอดไม่เชื่อดู
เอาเชื่ออยู่
จริงๆนี่ 780นี่
ไหน เอ้ โอ้จริง ๆ ด้วย
ตั้งดู
โอ้ใช่ใช่นี่ 7นะนี่ 8
นั่น นั่น นั่น
นี่0นี่โอ้ยวงกลมเลย
นั่น โอ้นี่
ใช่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 ชัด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 เอาเลยสุดยอดเลย
ชัดแจ๋วเอาทำหน้าปกด้วย
ไหนล่ะเลข8ทำไง
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปยืนยันข้างหน้าอีกทีก่อน
เออไปยืนดู
ดูกันหมดแล้วใช่ไหมข้างหลังดูกันหมดแล้วใช่ไหมครับ มั่นใจว่า780เอาแล้ว ฝั่งนู้นก็มี ฮะ81 71นี่มาเอานี่ชัดๆเลย780นี่ นี่เอาจะดูแม่นี่ เอาหายเจอหายเจอของดีมันจะต้องซ่อนๆเอาไว้หน่อย ฝั่งนู้นเจออะไรครับ
ใช่สิ
71 71บ่รวมกันเป็น8เนาะเอา71ก็รวมกันเป็น8แล้วเอา
ตัวน้อยจังเลย
เห็นไหมนั่น780นั่นแม่เรียงกันลงมานั่น
ว้าวขอบคุณของขวัญนะครับผมรัวๆมาแล้ว
78
881 3กลับไปกลับจ้า
นั่น
อาจารย์น่าจะมาแล้วนะครับ
เอาละ
ไปทางโน้นจนหมดเลย แต่รัดข้อมือกับอะไรไม่รู้กุหลาบนะครับขอบคุณครับ
ใบนี้หล่นลงมาเองเด้อใบนี้ไม่ได้เขย่าเด้อใบนี้
มันล่วงมาเอง
ครับ แต่ว่าใบไหนเรา เขย่าลงมามันก็ตรงกับเลขอาจารย์ทุกงวดคือกันดีเลยมันก็แปลกตรงนี้แหละครับนี่ เราก็แค่เขย่าลงมาเล่นๆมันก็มีเลขที่ตรงกับเลขอาจารย์เมื่อวานงวดที่แล้วก็16
มานั่นใบนั้นคนว่าแดงจึงครึ่งนั่นนะ เอามาแม่ค่ะ
เป็นไงครับ เห็นไหมแม่ แม่เห็นไหม ไม่เห็น เห็นไหมเนาะนี่
สวัสดีครับผม
เหงาเนี่ย ชัดเลยไหมใบนี้มาดูดิ นี่ใบหนึ่งครับฝั่ง
71ก็บวกกันก็เหมือน
71เป็น8บอก
ว่า71เป็น8
ไหน
เป็นเส้นเป็นเส้นอ่ะ รวมกันเป็น8
เอาคุณแม่ แม่ดูให้หน่อยว่า71อยู่ตรงไหน ยืนยันจาก FC ตัวจริงเราดีกว่า
นี่ได้7นี่1
โอ้มองปั๊บ แม่มองโอ้171โอ้ชัดแจ๋วชัดแจ๋ว
โจแกมก็ดอ
เอาแม่ดู
แกมก็ดอเบิ่งแล้ว
เห็นชัดเลยป่ะ แม่ไม่ต้องใส่แว่นตาเลยเนาะ
บ่
แม่ เอาแม่ดูดิ เห็นก็เขาว่านี่71เห็นก็เขาไหมเอา เห็นมาเอา ตรงไหน ไหนชี้ ไหน นั่นเห็นชัดไม่เห็นก็เขา อ๋อเออใช่จริงๆ โอ้แสดงว่าพี่แก่ใช่ไหมนี่ เอาละยืนยันจาก FC ขอนแก่นโอ้71ชัดมากครับ71รวมกันเป็น อะไร7บวก1เป็น
แปด
8อะไร8อะไร8อะไร ไม่มีใครชอบอะไรเลยก่อนที่กูจะได้ซื้อ8กูก็ซื้ออย่างเดียวแล้ววะ
ซื้อ 818
อะ
80
เฮ้ยเถอะ
จ้า 7
ซื้อแล้ว818
ก็รวมกันเป็น8ก็ไม่มีอะไรมาใส่ก็เอาศูนย์มาใส่
80 ชัด 71รวมกันเป็น8คุณแม่บอกเอา0มาใส่
8นั่นแหละเพราะว่าฝันว่าป่าตาย
8 7 8 1 8 0ฮะฝันว่า
ฝันว่าป่าตาย
ไงนะ
ฝันว่าปลาคอตาย
อ่ะฝาก ฮะ
แม่ฝันว่าปลาคอตาย
ฝันวันไหน ฝันในงวดนี้เนาะ
แม่ฝันเมื่อคืนเนี่ย
ฝันเมื่อคืนนี้เองฝันว่า
ฝันว่า
เคยฝันแม่นมึงไหม
ก็แม่นอยู่ได้ล่ะ
เนี่ย ฝันทุกงวดแม่นบ่
แม่นอยู่เมื่อคืนจักฝันจังใดดอกฝันว่า ไปจับปลาขึ้นมาเห็นมันตายนะ
ปลาใหญ่ปลาน้อย
ปลาคอที่ขึ้น
ปลาคอใหญ่ดิ เอ้า มันก็จะ80เนี่ยเนาะ
ก็ต้อง 80ก็จับขึ้นมาทั้งสวิงไง
เอาแล้วจับกี่มือ อุ้มขึ้นมาบ่
จับขึ้นมาทั้งสวิงนะมันต้องมีศูนย์
จับขึ้นมาทั้งสวิง
สวิงกับศูนย์ด้วยเนาะ
ศูนย์เนี่ยเนาะ ศูนย์นั่นแหละเนาะ
ศูนย์แล้ว
08
แม่น
เอาแล้ว
คิดว่า80
อีกตัวที่เอาอะไรใส่
ก็คิดว่า
สองมือก็ต้องสองอะเนาะ
จับกับเจ็ดไปแล้ว
จับก็7บ่
แม่น
780อ้าวมั่นใจ
แนนมักตัวนี้ละมัก
เอามากันเด้องวดหน้าถ้ามาหาเดินมาผมเด้อถ้าออกตัวนี้มาเอารางวัลกับผมเด้อ
มา
เอาผมจะขอรางวัลก็แม่ด้วยเนี่ยถ้ามันออกตรงๆกันเนาะ
จำได้ จำไว้
เอาย้ำอีกทีดิฝันว่า
มันว่าได้จับปลาปลามันตายนะคิดว่ามันต้อง80นะเพราะว่าสวิงเนี่ยมันต้องเป็นศูนย์อยู่แล้วมันบ่
ครับ
ก็ต้อง8 780แล้วก็เจ้าของ ยกขึ้นมาจะเป็นเลข จะเป็นเลขล่างเลขบนก็บ่รู้
คุณแม่ก็เลย
ยกขึ้นมาก็จะเป็นเลขบน
ตี เป็น80
แม่นเลขบน
แต่ว่าถ้าชอบคือเอา7มาใส่
แม่น
780
แม่นคิดว่าเป็นเลขบนล่ะเพราะว่าเขาเอายกจากข้างล่างขึ้นมาบนแม่นบ่
อ้าว ครับเฮงๆเด้อแม่เด้อ
คิดว่าเป็นเลขบน
เอาเลขบนฮะเนาะเอา80บน
คิดว่านะ
เอาโอเคครับ780บน อ้าว ความฝันมาแล้วความฝันแม่นๆอ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ